สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่พบกับผมสอนอพระเครื่อง เอฟ ซี ในช่อง Sornor Channel อีกแล้วครับ คลิปนี้จะพา ไปชมศึกษาดู รูปภาพขาวดำปีห้าแปด หลวงพ่อเพี้ยน อคคธมโมอดีตเจ้าวาดวัดเกริ่นกฐิน ซึ่งเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์ มากมายนะครับ ไปชมในคลิปนะครับว่ารูปภาพขาวดำปีห้าแปด เป็นลักษณะไหนดูอย่างไรแท้ไม่แท้ ดูตรงจุดไหนบ้างนะครับไปชมในคลิปนะครับก่อนชมคลิปฝากเพื่อนพ้องน้องพี่กด Subscribe หรือกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป ไปชมคลิปเลยครับ ครับที่เพื่อนพ้องน้องพี่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็น รูปถ่ายขาวดำ ของหลวงพ่อเพี้ยน อคคธมโมอดีตเจ้าวาดวัดเกริ่นกฐิน สร้างปีห้าแปด ซึ่งเป็นรูปถ่ายที่ หลวงพ่อปลุกเสก นะครับ จำนวนสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บานนะครับ ก็ลักษณะนะครับก็จะเป็น รูปถ่ายขาวดำนะครับ เลี่ยม กรอบพลาสติกนะกรอบพลาสติกนี้ไม่ได้กันน้ำนะครับจะแค่ใส่รูปไว้ข้างในนะครับแล้วก็ ด้านด้านด้านหลังเนี่ยก็จะมีกรอบแล้วก็อัดพลาสติกเข้าไปนะครับเปิดออกได้นะครับ ไม่กันน้ำนะครับ ถ้า ท่านใด เอาไปบูชาติดกายก็ แนะนำให้ ไปเลี่ยม พลาสติกกันน้ำครอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะฮะลักษณะ เป็นรูปถ่ายขาวดำนะครับต่อโค้ดด้านหน้านะครับ ถ้าเรามองลงไปนะครับ ต่อโค้ดอะไรไปดูนะครับ นี่นะครับต่อโค้ดวอถอนะครับชัดเจนนะครับ วอถอก็คือวัดเกริ่นกฐินนะครับนี่ นี่นะครับวอถอนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ เหมือนหลวงพ่อเลยนะครับทุกอย่างนี่นะครับ แล้วก็มีคำว่าหลวงพ่อเพี้ยน อคคธมโมนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ไปชมด้านหลัง นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีจีวร มีตะกรุดนะครับแล้วก็ ลานหมายเลขด้วยหมึกสีดำนะครับนะครับ มีเกศาด้วยนะครับ นี่นะครับ เกศา มีตะกรุดมีจีวรฮะตะกรุดก็มีตอกโค้ดด้วยนะครับทั้งสองดอกนะครับ ลานหมายเลขด้วยหมึกสีดำอย่างนี้นะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับ เป็นเหมือนกันทุกบานนะครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับ อันดับแรกก็คือ มีจีวร มีเกศา มีตะกรุดสองดอกนะครับ แล้วก็ลานเลขด้วยหมึกสีดำแบบนี้นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหน้า นี่นะครับ รุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับ ซึ่ง คุงบ้านหมี่ได้บูชาติดกายไป แล้วก็นั่งรถไปด้วยกันกับผมนะครับ ก็เกิดอุบัติเหตุคือ คืนวันที่สองมกรานะครับ ที่ลพบุรีนะครับ ก็รถได้สไลด์ลงข้างทางนะครับ ก็ไม่มี ท่านใดได้รับบาดเจ็บเลยนะครับ รถก็เสียหายพังนะครับ ก็มี รูปถ่ายรุ่นนี้ ติดกาย คุงบ้านหมี่ไปด้วยนะครับ จะเหมือนเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ดูอันนี้วางกันนะครับ ดูบานที่สองนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับนี่ครับ บานแรกกับบานที่สอง นี่บานที่สองนะครับ อันนี้บานแรก บานแรกนะครับ ด้านหลังกันเนี่ย หมายเลขจะจะไม่เหมือนกันแล้วนะครับ นี่นะครับ หมายเลขจะรัน ด้วยหมึกสีดำนะครับ รูปแบบก็ สวยงามนะครับ นี่ครับนี่อีกบานก็จะเป็นอย่างนี้ คือจะเลี่ยมกรอบนะแต่ไม่ได้กันน้ำนะครับ ขอย้ำนะครับ ขนาดนะครับ มีหลายท่านสงสัยว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ประมาณความกว้างนะครับ ขอบนอกของกรอบนะครับ สองจุดหก นะครับ สองจุดหก เซนนะครับ ความสูงหลังห่วงถึงขอบด้านล่างนะครับ สี่เซนนะครับ สี่ ประมาณสี่เซนนะครับ ถ้าตัวรูปถ่ายจริงๆเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ สองเซนนะครับ ประมาณสองเซนนะครับ รูปถ่ายข้างในนะครับ อยู่ที่อยู่ข้างในนะครับ เฉลี่ย ความสูงก็ประมาณ สองจุดสี่ สองจุดห้า นะครับ ความกว้างก็สองเซนนะครับ ของรูปถ่ายนะครับ นี่ก็คือ รูปถ่ายขาวดำนะครับ ปีห้าแปดหลวงพ่อเพี้ยนอคธโมนะครับ ซึ่ง มีประสบการณ์มากมายนะครับ แล้วก็จำนวนสร้างไม่มากนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ ชอบลักษณะแบบนี้ก็เข้าไปติดตามศึกษาได้ที่เพจ Facebook สน.พระเครื่อง เอฟ ซี ได้นะครับ หรือจะติดตามในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ก็มี ลงคลิป วัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเพี้ยน อคธมโมเพื่อศึกษา ดูพระแท้พระสวย ได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ